นี่ครับ สถานีชุมทางที่สถานีช่องเขานะครับ ครับช่องเขาครับ ก็ใกล้ถึงอุโมงค์แล้วครับ อุโมงค์ช่องเขามีความยาว 235.90 เมตรนะครับเนี่ยครับช่องเขานะครับ ซึ่งไออุโมงค์ช่องเขากั้นอยู่ระหว่างที่สถานีช่องเขาและสถานีร่อนพิบูลนะครับ เนี่ยครับสถานีช่องเขามีความแปลกมากอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเนี่ยครับรางหลีกนะครับ อยู่ใกล้สถานีนะครับ เนี่ยมีความแปลกอย่างหนึ่งนะครับทีนี้เราทานอยู่ห่างจากตัวสถานีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราใกล้จะออกแล้วครับ ไปเดี๋ยวห้ามตัดสเปนรถด้วยนะโอ้โห ที่ใช้สัญญาณเป็น ไฟสีนะครับ ไม่ได้เป็นสัญญาณหางปลาแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวตัดไปที่อุโมงค์กันเลยครับ เดี๋ยวค่อยตัดไปที่อุโมงค์นะเราออกก่อนนะฮะ
ใช้เวลาค่อนข้างนานเลย กว่าจะไปถึงอุโมงค์
2 กิโลเอง
ก็พอกับไม่มีใช้เวลาแค่2 กิโลเองนะครับกว่าจะไปถึงอุโมงค์
ฮะ นี่เราคืออะไรนะ
พูดสิโอ้เขาจะรู้กี่
เนี่ยครับ อุโมงค์นะห่างจากสถานีช่องเขาแค่2 กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากสถานีช่องเขาห่างจาก อุโมงค์ช่องเขาครับ ห่างจากสถานีร่อนพิบูลเพียงแค่5 กิโลเท่านั้นนะครับ อุโมงค์ช่องเขาเป็นอุโมงค์ที่เสริมด้วยไอ้ผนังคอนกรีตนะ และก็เป็นไอ้เขาสร้างทางไฟจุดตัดผ่านไอ้เทือกเขา นครศรีธรรมราชนะครับ อุโมงค์ช่องเขาก็คือเทือกเขาครับที่เขานครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับ ไว้ตัดผ่านทางรถไฟนะครับ ตัดไปเลยครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ตัดคลิปไว้นะครับเมื่อกี้มันตัดไปนะ อุโมงค์ช่องเขานะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ 10 9 8 7 6 5 4 สาม สอง หนึ่ง นะครับ เข้าแล้ว โอ้โห อุโมงค์ช่องเขาครับ สุดยอด สุดยอด โอ้โห เข้าแล้วครับ โอ้ย
เดี๋ยวถ่ายข้างหลังเลยนะ
เอาละครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห มืดมากครับ มืดมาก ข้างหลังครับ โอ้โห โอ้โห ข้างหน้า โอ้โห สุดยอดมากครับ มืดมากครับ โอ้โห มาแล้วครับ โอ้ย